รีบไปหาหมอแล้วงั้นน่ะ
นี่ไง
เออเมื่อกี้ไม่ยกอ่ะเมื่อกี้
โอ๊ย
นะ
โอ๊ยเจ็บอื
โอเคเดี๋ยวเขารีบพาไป
ม อืมทำไมเขาต้องล้มด้วยติงถ้าเขาบอกติงตอนที่ติงอยู่ข้างนอกติงจะรู้สึกยังไงหรอว่าเขาล้มในห้องน้ำ
เขาก็จะรีบมาหาเตงแล้วพาเตงไปโรงพยาบาล
แม่เขาก็เลยไม่บอกติงไงเขาก็เลยบอกว่าให้รีบกลับมานะ
ไปออกไปได้สิบห้านาทีก็ทักมาละเตงรีบกลับมานะ ก็นึกว่าคิดถึงกันไว้
เขากลัว เขากลัวติงขับรถเร็วมันอันตรายกับท้องถนนไม่ว่าจะเราและคนอื่นเขาก็เลยไม่บอกติงเขาก็เลยรอให้ติงมาถึงบ้านก่อนแล้วค่อยบอกว่า เขาหกล้มในห้องน้ำ
โอเคใกล้ถึงใกล้ถึงละใกล้ถึงละใกล้ถึงแล้วตื่นเต้นไหมล่ะ
เขาไม่น่าล้มเลย มีเซเว่นด้วย เขาไม่ชอบมาโรงพยาบาล
ตรวจแล้วเป็นยังไงบ้าง
ไปเอ็กซเรย์มาแล้วมันฟกช้ำดำเขียวเขาบอกหมอแล้วว่าเขาไม่เป็นอะไรหมอก็ให้เขาไปเอ็กซเรย์อยู่นั่นแหละ
เอ็กซเรย์แล้วไม่เป็นไรเนาะฟกช้ำเฉยๆ
โอ๊ย โอ๊ย มันก็ยังเจ็บอยู่นิดนึง
อย่าทำจนอย่าดื้อได้ไหม มาตรวจเต็งทำหน้ายังไง
เขาก็ มันก็เลยบอกว่าน่าจะไม่เป็นอะไรแล้วแหละ หมอบอกว่าห้ามเขาทำงานบ้านเดือนนึง
เหรอ
อืม
โอเคหาคนจ้างก่อนนะ
ไม่เด็กไม่ทำเขาทำเองก็ได้หมอไม่ห้ามแล้ว
เอา ขี้ตัวขี้ตัว
ไม่ได้คิดดู เขาไม่เป็นไรหรอก
จริงหรือเปล่า
ยิ่งเยอะยิ่งเลอะประสบการณ์
เต็งดื้อไง
มายาด้วย
เขาจะฉีดให้
<laughs> พอแล้ว
หลับตาไว้ เอ
เก่งมากหายแล้วนะเนี่ย
ไม่เชื่อหรอก
หายแล้วนะเนี่ย
อย่ามาเดาหายเร็วไม่ใช่ยาวิเศษนะเอา
หายแล้วนะเนี่ย
ระวังด้วยทีหลังนะ
โอ้ยใครจะอยากล้มเรา
โอเค
พื้นห้องน้ำก็แข็งเหมือนกันนะเนี่ย แต่กระดูกเขาแข็งกว่า
โอเค
เออ
ดื้อนะดื้อนะ
ไป